และนี่คือเรื่องราวจากประสบการณ์จริงของผู้ที่ดื่มน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ
สวัสดีค่ะ
จ้า
ค่ะดิฉันกำลังเรียนสายอยู่กับคุณอะไรคะ
บุปผาพรหมาจ้า
คุณบุปผาเป็นชาวจังหวัดอะไรคะ
บ้านเดิมอยู่แม่กลองสมุทรสงคราม
ค่ะ แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ตอนนี้อยู่สมุทรปราการ
ตอนนี้อยู่สมุทรปราการนะคะ ทานโทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณบุปผามีธุรกิจส่วนตัวหรือว่าประกอบอาชีพอะไรอยู่คะ
ขายของชำหน้าบ้าน
ขายของชำที่บ้านใช่ไหมคะ
จ้า
ค่ะ ทานโทษค่ะ อายุกี่ปีคะ
ห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าปีนะคะ
จ้า
มีปัญหาทางด้านสุขภาพอะไรมาก่อนหน้านี้บ้างคะ
เป็นความดันตอนแรก
ค่ะ
แล้วก็มันเป็นมะเร็ง
มะเร็งที่ไหนเอ่ย
ที่รังไข่มดลูก
ค่ะ
ผ่าตัดมดลูกไปแล้ว
ตัดมดลูกแล้วนะคะ
จ้ะ ตัดตัดมาได้ปีห้าสอง
อ๋อ ตัดมาตั้งแต่ปีห้าสอง สามปีแล้วเนาะ
จ้ะ
แล้วคุณหมอได้ให้การบำบัดด้วยการทำอย่างอื่นด้วยไหมคะ
ให้คีโมมาหกครั้ง
คีโมหกครั้ง แล้วต้องมีฉายแสงด้วยไหมคะ หรือว่ายังไง
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีนะคะ คีโมหกครั้งก็คือครบคอร์สเลยใช่ไหมคะ
จ้ะ
ค่ะ ตอนที่
ตอนนี้มันกินคุมเอาไว้อะ
ค่ะ
กันกันเอาไว้อะ
นะคะ เพราะว่ายังไงคุณหมอเขาก็ต้องนัดตรวจอยู่เนืองๆ
นัดตรวจเดือนหน้านี่แล้วแหละ
อ๋อค่ะ
หกเดือนตรวจครั้ง
ค่ะ แล้วคือคุณหมอเขาบอกไหม เอ๊ะ สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงขึ้นดีขึ้นไหม
ช่วงนี้หมอไม่ได้บอกเพราะช่วงนั้นที่เราไปตรวจนั่นมันเลือดปกติ
ค่ะ
เพราะเรายังไม่ทันกินน้ำไม่
ค่ะ พอ
เพิ่งจะมากินได้สามสี่เดือนเนี่ย
อ๋อ
ทีแรกก็ลองกับแฟนก่อน
ค่ะ
แฟนเขาเป็นเสลดเต็มคอไอ
ค่ะ
ก็เลยให้แฟนลองของ
ค่ะ
แล้วมาให้ลูกลูกบล็อกหลังลูกบ่นว่าปวดหลังก็บอกเออกินไปก่อนแล้วแม่กินที่หลัง
ค่ะ แล้วจากที่เรามีเขาเรียกว่าอะไร หนูลองยาก่อน
ให้แฟนลองยาก่อน
<laughs> ค่ะ เราให้หนูลองยาเสร็จปุ๊บ แล้วเป็นยังไงคะ เขาดีขึ้นไหม หรือว่ายังไง
เขาก็ดีขึ้นตอนช่วงหลังเขาไม่กินเขาก็เป็นอีก
ค่ะ
เมื่อคืนก็เป็นอีก
อ๋อค่ะ
ก็บอกว่าแช่ในตู้ก็กินไปสิ
ค่ะ
ที่ที่หากินนี่คือว่าแบบป้องกันไว้ก่อน
ค่ะ
ยิ่งกินยิ่งอ้วน
ยิ่งกินยิ่งอ้วน <laughs> คือเรากินข้าวอร่อยขึ้นใช่ไหม
ข้าวพวกนี้ต้องพยายามตอนเย็นต้องกินเร็วๆหน่อยจะได้ลดตอนเย็นไม่ค่อยกิน
ค่ะจะอาใช่ถูกต้อง จริงๆแล้วเนี่ย มื้อเย็นเนี่ยนะคะ จะต้องขยับเวลาขึ้นมาให้มันให้มันเร็วขึ้นหน่อย ถ้าหากว่าเรากินมื้อเย็นเสร็จแล้วเราเข้านอนเลย อันนี้มันก็จะสะสม
ไม่ใช่ช่วงช่วงจะนอนไม่สี่ทุ่มป่าป่าจะรอเขากลับมา
อื
เขาเลิกงานสามทุ่มครึ่ง
ม ค่ะ
ป่าจะกลับมาก็สี่ทุ่มป่าจะได้นอนก็ห้าทุ่มนอนไม่เต็มที่ง่วง
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วเวลานอนหลับเนี่ยคือเรานอนหลับสนิทไหมคะ
ไม่ค่อยสนิทเพราะว่านอนไม่ค่อยเต็มที่
อืม เป็นคนนอนไม่ค่อยหลับอยู่แล้วเหรอคะ
นอนไม่หลับมานานแล้วเพราะมันนอนไม่เต็มที่ง่วง
อืม แต่จริงๆแล้วช่วงประมาณ สองถึงสาม ทุ่มเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ดีที่สุดนะคะ ค่ะ ดื่มช่วงเวลานี้คงที่เอาไว้ก่อน ดีกว่านะคะ
ก็เนี่ยตอนนี้แหละคงที่อยู่ตลอด
ค่ะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการปรับพอสมควร นอนไม่หลับมานานกี่ปีแล้วคะ
หลายปีแล้วเพราะว่าเราป่าจะรอเขากลับจากทำงานสามทุ่มครึ่ง
อ
ป่าจะได้นือนสี่ทุ่มห้าทุ่มเนี่ย
ม อืม
ตื่นก็ตีสี่ตีห้าเนี่ย
ค่ะ ก็คือต้อง ต้องรอแฟนกลับมาด้วย
รอกลับการกลับของแฟน
ค่ะ แล้วของคุณลูกที่บอกว่าปวดหลังล่ะคะ เป็นยังไงบ้าง
เขาไม่ค่อยบ่นแล้วนี่ก็มาโดนบล็อกหลังสองเข็ม
ค่ะ
ทีแรกก็โดนบล็อกหลังใหม่ๆเขาก็บ่นว่าปวดเออปวดไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่บอกให้กินน้ำเห็ดก่อนกินก่อนแม่แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ดีขึ้นแล้วไม่บ่นแล้ว
ไม่บ่นแล้วเนาะ สบายใจขึ้นเนาะ
ไม่บ่น
คุณแม่ก็สบายใจด้วยไหมคะ
ก็ดีแล้วเขาขับรถเพราะว่าเขารถก็ต้องเหนื่อย
ค่ะ ก็คือถ้าหากว่าไม่มีอาการปวดเมื่อยมาให้ทรมานเพิ่มเติมขึ้นอีกเนาะ มันก็น่าจะดีกว่านะคะ
จ้ะ
ค่ะ แล้วความดันเป็นยังไงบ้างคะ คุณบุภาคะ
ความดันยังไม่ตีวัดเลยตอนนั้นมันวัดได้เหลือร้อยสามสิบฝ่า
อืม
สามสิบฝ่านี่ไม่เท่าไหร่หมอบอกสูงนิดเดียว
ใช่ เกินมาหน่อยเดียวเอง
นิดเดียว
ค่ะ นะ ถือว่าเป็นความดันใน ในระยะเด็กๆ <laughs> นะ บอกนิดหน่อย นิดหน่อยนะคะ ยังไม่สูงมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอีกเมื่อไหร่คะ ถึงจะตรวจสุขภาพอีกครั้งหนึ่ง
วันที่สิบเอ็ด
วันที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ
เดือนหน้า
ค่ะ
ตรวจความดันวัดตรวจเลือด
ค่ะ ตรวจความดันด้วย ตรวจเลือดด้วย เรื่องของมะเร็งด้วย ใช่ไหมคะ ตรวจหาเชื้อว่า โอเค เราสุขภาพร่างกายดี ค่าเลือดปกตินะคะ ความดันดีขึ้นไหม อะไรยังไง ใช่ไหมคะ ก็ขอให้การตรวจสุขภาพในครั้งหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ค่าทุกๆอย่างมันดีขึ้น สุขภาพร่างกายแข็งแรงดีขึ้นทุกๆประการเลยนะคะ
แต่เลือดนี่ไม่เป็นไรนี่ตรวจกี่ครั้งก็ยังไม่ถึงเกณฑ์ของเขาเลย
อืม
เกณฑ์เขาร้อยเกณฑ์เขาสามสิบห้า
ค่ะ
เราแค่สามสิบไม่ถึงสามสิบยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดเนี่ย
อืม ค่ะ ก็ขอให้มันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะคะ ไม่มีอะไรที่น่าต้องเป็นห่วงนะคะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เราต้องคุมความดันด้วย
ค่ะ ต้องไม่ทานเค็ม ไม่ทานรสจัดด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ วันนี้ทางรายการนะคะ อยากจะให้คุณบุภาเนี่ยช่วยฝากข้อคิดในการดูแลสุขภาพค่ะ ถึงแม้ว่าปัญหามันยังไม่เกิดแต่กันไว้ดีกว่าแก้ อย่างไรบ้างคะ
ก็เนี่ยนอนบริหารร่างกายอยู่ในบ้านเนี่ย
อืม
เล่นโยกเตียงโยกเก้าอี้เนี่ย
ค่ะ
ได้บริหารทุกวันแหละสามโมงเนี่ย
ค่ะ
สามโมงเข้ามาเล่นนอนดูโทรทัศน์ด้วยอะไรด้วย
ค่ะ ก็คือให้ใส่ใจในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยเนาะ
จ้ะ
นะคะ วันนี้ทางรายการต้องขอขอบพระคุณคุณบุภาเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่ได้ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการของเรานะคะ แล้วก็ทางรายการมีของที่ระลึกมอบให้กับคุณบุภาด้วยนะคะ
จ้ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
จ้ะสวัสดีจ้ะ
สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อศูนย์บริการน้ำเห็ดสกัดเพื่อสุขภาพ โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง และ ศูนย์ แปด สี่ หก หก แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง